สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทุกคน วันนี้จะมาเปิดร้านนะคะวันเสาร์ ใกล้ปีใหม่แล้วต้องหาเงินซื้อของขวัญปีใหม่ค่ะ ช่วงปีใหม่สิ้นปีใช้เงินเยอะมาก ทำงานหนักๆมาก็ให้ของขวัญตัวเองบ้างนะคะทุกคน อย่าให้แต่คนอื่นให้ตัวเองบ้าง อยากได้อะไรก็ซื้อเอา ชีวิตการเป็นอยู่ของคนเราไม่เหมือนกันเนาะทุกคน บางคนเขาก็มีคน support ข้างหลัง อยากได้อะไรเขาก็มีคนซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับจอยจอยอยากได้อะไรแต่จอยต้องซื้อเอาเองนะคะ ทุกคนทำงานซื้อเอาเอง ก็ได้บ้างค่ะจากคนที่เรารักเนาะจากสามีจากลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็นานๆจะได้ที แต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรค่ะ เราอยู่แบบสบายๆ เสื้อผ้าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะทุกคน แต่ก็ใช้แต่เสื้อผ้าเก่าๆ เห็นไหมเวลาทำงานเวลาอยู่บ้านบางทีจอยก็ไม่ได้แบบมีชุดอะไรหรูหราอะไรเยอะแยะค่ะทุกคนก็ใช้แต่ชุดเก่าๆ มันไม่ได้จำเป็นอ่ะ บางทีเสื้อผ้าอาภรณ์แพงๆ ก็ไม่ทำให้ตัวเราแพงขึ้นตามหรอก ถ้าเกิดใจเรา
Hei, jeg får sånne waterdues.
Ja, vil du ha mange?
Jeg skal ha for tyve.
Tyve, ja.
Varsågod. Jag ger dig två extra.
Ja, det.
Bara ta det där. Tusen tack. Vill du ha kvittering?
Ja,
Ja. Sånn.
ja.
Tack ska du ha.
Sånn.
God helg.
Ja, det var.
ประเดิมลูกค้ารายแรกค่ะทุกคนมาซื้อ ปอเปี๊ยะแบบไม่ต้องทอดเอาไปทอดกินที่บ้าน จอยก็ขายราคาเหมือนกันกับ ราคาพอเท่ากันกับที่ทอดนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าโครนนะคะ ยี่สิบชิ้นก็ เขาซื้อแบบไปทอดเองจอยก็แถมให้นะคะแต่จอยก็คิดคิดราคายี่สิบห้าโครนคูณยี่คูณยี่สิบชิ้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็แถมให้เขาสองชิ้นสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาไปทอดกินที่บ้าน ลูกค้าถ้าอย่างซื้อแบบทอดถ้าเกิดซื้อเยอะๆจอยก็แถมให้เหมือนกันค่ะ แม่ค้าใจดี <laughs> ใครที่เป็นแฟนคลับเก่าๆจอยคงจะรู้นะว่าจอยเป็นคนแบบไหนนะคะ ใจดีกลัวลูกค้าไม่อิ่ม บางทีการค้าการขายถ้า คิดเอากำไรกับลูกค้าเยอะเกินไปอ่ะเราก็ไม่ได้ใจลูกค้านะคะทุกคน จอยสำหรับจอยนะจอยคิดว่าแบบนี้นะ การทำธุรกิจขายอาหารของจอยเนี่ย จอยคิดว่าจอยแบบว่าเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะคือลูกค้าเอาเงินมาให้เราเราเอาอาหารให้เขาแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเอากำไรเยอะมากขนาดนั้นต้องแบบคิดแบบโหเราต้องได้กำไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับจอยจอยคิดคิดคิดต่างคนอื่นนะคะจอยไม่ได้คิดแบบว่าเป็นธุรกิจอะไรจะใหญ่โตขนาดนั้นจอยแค่จอยมีงานทำ จอย กำไรมันก็ได้อยู่แล้วค่ะได้แต่ว่าจอยก็ไม่ได้เอากำไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนาะวันนี้ก็ วันเสาร์จอยไม่ได้ทำอาหารแบบผัดๆนะคะจอยขายของทอดอย่างเดียว เพราะว่าจอยลงไปในเพจของจอยที่ขายอาหารแล้วว่าจอยจะขายแค่พวกไก่ทอดปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวทอดอะไรพวกนี้ค่ะไม่ได้แบบไม่ได้ขายพวก นู้นแต่ข้า ข้าวก็หุงไว้อยู่เผื่อมีใครอยากกินข้าวกับไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยลูกค้าเข้าเยอะมากเลยเมื่อกี้ทุกคนใจลืมกด กดวิดีโอ ตั้งกล้องไว้อย่างดีลืมกด เล่นวิดีโอเฉยเลย เลยไม่ได้เห็นช็อตตอนลูกค้ามาเยอะๆเลยค่ะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้วันเสาร์ เสี่ยงเปิดร้านเล่นๆดูนะ ขายดีเฉยเลย เออ ใจแบบ โอ๊ย จะขี้เกียจอยู่บ้านค่ะทุกคนใจก็เลย เอ้ย ออกมาเปิดร้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ขายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านั่งอยู่บ้าน ก็เลย โอ๊ย เกินคาดค่ะทุกคน ขายดีกว่าเมื่อวานวันศุกร์อีก ถือว่าเป็นความโชคดีลูกค้าอาจจะแบบวันนี้ไม่ได้ทำงานกันเนาะ พอออกมาซื้อของกันแล้วก็ซื้อปอปงปอเปี๊ยะกลับไปกินบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ขายง่ายด้วยเพราะว่าขายแต่ของทอด มีลูกค้าคนไทยมาด้วย มาถามหาผัดกะเพรา <laughs> จอยก็เลยบอกว่าอุ้ยขอโทษจริงๆนะคะ วันนี้จอยไม่ได้ทำผัดกะเพราค่ะ วันนี้ขายแต่ของทอด ก็เลยไปเลย ขายดีเฉยเลย เกินคาดมาก อุ้ย Den var litt grann større. Jeg har tom for en lokk. Vær så god, ha det til deg. Ha det! Ha det! <laughs> เด็กน้อย ไก่ที่ทำไว้เหลือเมื่อวานที่บอกที่จอยบอกว่าเหลือ ทอดทอดสุกครึ่งหนึ่งแล้วมันมันเหลือก็เลยเก็บไว้ทอดขายวันนี้หมดเกลี้ยงเลย ก็เลยดีนะ เอา ทำอีกรอบเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงบ่ายสองเลยจะวันนี้จะเปิดร้านเที่ยงนะคะ ว่าจะเปิดถึงบ่ายสามนะวันนี้คอยดูนะมันจะมีลูกค้ามาอีกไหม แต่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะวันนี้ มาสั่งกันแบบว่า คนละ ปอเปี๊ยะคนละสี่ห้าชิ้น คนละหกชิ้น คนละสิบชิ้นอะไรอย่างเงี้ย การที่เราแบบ ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ทุกคนต้องมีอยู่มีกินอยู่แล้ว ถึงจะไม่มีเยอะแต่ก็ว่าไม่อดตายแน่ๆค่ะ ถ้าขยันน่ะเนาะ เกิดมาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวย ก็ต้องทนดิ้นรนสู้ชีวิตอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนสู้ๆนะจ้า ให้ความหวังกับตัวเอง เชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้ก็ต้องทำได้แหละ อย่ามาให้คนอื่นบอกว่าอุ้ยคุณทำไม่ได้หรอก คุณทำได้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองอันไหนอันอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้ค่ะ บอกให้คิด เด็กๆบางคน บ่นทำไมเกิดมากับชีวิตแบบนี้โน่นนี่นั่น ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่พอเราเกิดมาแล้วเราจะทำชีวิตให้เราดีขึ้นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ไปคิดเอา อย่าไปโทษสิ่งแวดล้อม อย่าไปโทษคนอื่น ทำไมเราถึงเกิดมาในชีวิต ครอบครัวที่ไม่ รวยไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้หันกลับไปมองคนที่เราเขาลำบากกว่าเรามีเยอะแยะทั่วโลก อย่ามองว่าตัวเองต้อยต่ำ อย่ามองว่าตัวเองด้อยค่าทำอะไรไม่เป็น คนเราเกิดมาไม่ได้ ทำอะไรเป็นทุกคนหรอกค่ะ มันต้องก็ต้องฝึกเอา บางคน บอกโอ๊ย มาอยู่เมืองนอกทำงานทำความสะอาดนู่นนี่นั่น คุณอย่าคิดนะคะ อยู่ที่เมืองนอกทำงานทำความสะอาดได้เงินเยอะกว่าข้าราชการอีกนะจะบอกให้ สบายด้วยทำงานทำความสะอาดที่เมืองนอกอ่ะ อย่าดูถูกกันนะคะ อาชีพไหนๆก็มีค่าทุกคนแหละ อันนี้จะไม่ได้ดราม่านะคะทุกคนแต่ว่า พูดให้คิดเนาะว่าบางคน ที่เกือบสิ้นหวังว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยาก อยากพูดอยากเล่าให้ฟังว่าเออให้เปลี่ยนความคิดได้แล้ว อย่าไปคิดอะไรในด้านลบมากเลย เดี๋ยวชีวิตก็ คิดคิดลบมากๆ ชีวิตเราก็จะติดลบนะ ไม่เชื่อลองกลับไปคิดดูสิว่าเราคิดอะไรมาบ้างในชีวิตของเราอะถ้าเราคิดบวกชีวิตเราก็จะบวก จอยสอนน้องจอยสอนลูกจอยตลอดเวลาอย่าไปพยายามอย่าคิดลบ อันไหนเราทำไม่ได้เราก็ข้ามมันไปก่อน เกิดมาเป็นคนก็ดีที่สุดแล้ว วิ่งชนมันเลยชีวิตนะชีวิตบัดซบน่ะ วิ่งชนมันเลยอย่าไปแคร์มัน วันนี้มาแบบสาระล้วนๆ <laughs> โลกเรามันบัดซบ มีทั้งโรคภัยไข้เจ็บนู่นนี่นั่นเยอะแยะอย่าไปทำให้ตัวเองอย่าไปทำให้ชีวิตของตัวเราบัดซบไปด้วย เด้อทุกคนเด้อเอาไปคิดเด้อ เด็กๆน้องๆที่ติดตามพี่จอยนะคะ เอาไปคิดชีวิตคนเราอ่ะมันเกิดมาเราเลือกเกิดไม่ได้หรอกว่าจะเกิดมากับครอบครัวแบบไหนครอบครัวที่รวยหรือจน แต่ว่าเราเกิดมาแล้วเราก็เลือกทางเดินของเราได้ว่าเราจะไปทางไหน เราจะทำตัวให้เรา ดีขึ้นกว่าครอบครัวที่เราเคยเป็นมาหรือว่าเราจมปักอยู่กับครอบครัวที่เราเคยเรา ถ้าความคิดเราเออเราเกิดมาจนทำยังไงเราก็ไม่รวยหรอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็จะไม่รวยนะคะถ้าอยากสำเร็จให้ไปมองคนที่เขาสำเร็จ อย่าไปมองอย่าไปอย่าไปมองคนที่เขาไม่สำเร็จ ถ้าอยากเป็นคนที่อยากสำเร็จทุกอย่างในชีวิตอะ พี่จอยหรือจอยเกิดมาไม่ได้สำเร็จไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ รวย
Har du trekanter?
Ja.
Fire.
Ja.
Og en vårrull.
Mm.
Og litt ris, også sånn saus. Jeg skal bare gå i bilen med det her.
Ja. Ja. Ja, ja. Åttiofem. Köper julepynt.
Ja, jeg skal ha på trappa.
Å ja.
Og jeg har fått sånn dekorasjon.
Ja.
Ja.
Mm.
Mm.
Vær så god.
Takk.
God helg.
God helg. Ha det.
Hei.
Kan du
Ja.
Har du det?
Ja.
Kan jeg få
Kan jeg få Tjugofem plastik.
Ja, fire.
Ja, vill du ha sås?
Nei, det behøver ikke.
Nej, varsågod. Tack ska du ha. God helg. Ha det. เมื่อกี้คุยถึงไหนละ เวลาได้คุยก็จะคุยแบบว่า มันเลยเนาะ จอยจะบอกว่าจอยเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ ไม่รวยแล้วก็จอยก็ เกิดมาก็ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะจอยไม่ได้อยู่กับพ่อแท้ๆของจอยนะ ทุกวันนี้จอยก็ไม่ได้ดูแลพ่อแท้ๆของจอยจอยอยู่กับพ่อ คนที่เลี้ยงจอยมาตั้งแต่เด็กก็คือพ่อเลี้ยงของจอยก็คือพ่อของน้องชายจอยทุกวันนี้นะคะก็อยู่กับจอยตั้งแต่เล็กเนาะ ก็ นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้เสียใจกับทำไมชีวิตเราเกิดมาแบบนี้เพราะว่ารอบตัวจอยมีแต่คนรักจอยเพราะจอยแบบเกิดมามีแต่ เห็นแต่มีแต่ น้าผู้ชายมีตามียายมีทุกคนที่รักจอยเนาะจอยก็ไม่ได้คิดว่าขาดความอบอุ่นอะไรเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะจอยเป็นคนแบบว่า คิด แบบนี้ตั้งแต่เด็กก็คือไม่ได้คิดว่าตัวเองขาดความอบอุ่นขาดพ่อขาดแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เผื่อจอยจะมีทุกวันนี้จอยก็ดิ้นรนแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดจอยก็พยายามช่วยเหลือว่าอันไหนจอยพอช่วยเหลือได้จอยก็ช่วยเหลืออันไหนพอช่วยไม่ได้แล้วก็บอกไปว่าเออเราไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนบอกว่า เวลาถ่ายคลิปทำไมต้องโชว์รถโชว์อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยจอยจะจอยอยากจะบอกว่าเผื่อจอยจะมีทุกวันเนี้ย จอยไม่ได้ จอยไม่ได้ได้มาแบบว่าง่ายๆหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยจอยผ่านมาจอยทำมา สะสมมา แบบ นานมากเผื่อจอยจะได้จอยตั้งใจว่า จอยทำงานหนักๆจอยอยากมีรถเบนซ์ขับจอยอยากมีบ้านหลังนึงไม่ต้องใหญ่ก็ได้แค่ให้อยู่กับครอบครัว จอยก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยจอยก็ถือว่าจอยมีทุกอย่างแล้วธุรกิจเล็กๆขายอาหารอยู่ที่เมืองนอกเป็นของตัวเองแล้วก็มีบ้านอยู่กับครอบครัวมีรถที่แบบว่า จริงๆก็มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อรถแพงอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับจอยจอยเกิด ก็อย่างที่บอกจอยเกิดมาจอยความฝันในชีวิตคืออยากได้รถ ในฝัน นั่งรถในฝันสักครั้งหนึ่งจอยก็ทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอนาคตต่อไปข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าใครจะพูดอะไรหรืออะไรยังไงอย่าเอาไปคิด ทำเรารู้ว่าเราตัวเราทำอะไรอย่าเอาความคิดคนอื่นมา กะเกณฑ์ว่าเออคุณต้องทำอย่างนี้นะคุณอย่าทำอย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาความคิดพวกนั้นมาใส่หัวเด็ดขาดมิฉะนั้นคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน อยากให้รู้ว่า จอยทำคลิปเนี่ยจอยไม่ได้โชว์จอยไม่ได้อวดอ้างอะไรทั้งนั้น จอยกลัวมากเลยกับการดราม่าเพราะจอยเป็นคนไม่ชอบแบบว่า รับฟังอะไรที่แบบดราม่าจอยเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องพวกนี้มาก ก็อยากให้คิดนะคะ ที่ทำให้ดูคืออยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับหลายๆคนว่า พี่จอยทำได้จอยทำได้น้องจอยทำได้พวกคุณก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะถ้าทุกคนขยันทุกคน เอ่อซื่อสัตย์กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน้องจอยก็พูดหลายๆรอบเลยนะคำพวกเนี้ยเนาะ ก็ถ้าจะมาเอามาพูดอีกรอบนึงก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ นะคะ อย่างไอ้นี่เหมือนกัน จอยก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบยอดบอกอะไรทุกวันนะเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าหุยทำไมได้เยอะจังทำไมไม่ เป็นห่วงความรู้สึกคนอื่นมั่งสิว่าคนอื่นเขาทำงานไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีแขนขา มีสมองครบสามสิบสองอ่ะ ถ้าคุณทำงานอ่ะมันก็มีกินค่ะทุกคนอยู่ อยู่ที่คุณว่าคุณจะทำยังไง ว่าคุณจะทำงานหรือคุณจะนั่งรอ ให้เงินมันมาหามันไม่มีหรอกค่ะ จอยเป็นคนทำงานมาตั้งแต่เด็ก ทำงานดูแลครอบครัวมาตั้งแต่เด็กจอยรู้ว่าเออ การใช้ชีวิตมันต้องดำเนินไปยังไงจอยก็ใช้ชีวิตให้มันแบบ จอยเป็นคนทำงานหนัก แล้วก็เวลาจอยเที่ยวจอยอะไรก็จะจอยก็จะหนักเหมือนกันก็จะทำให้มันแบบสุดๆไปเลยค่ะจอยเป็นคนทำอะไรทำสุดๆเนาะ ก็นะคะทุกคนก็เอาไปคิดแล้วก็วันนี้ก็ก็คือเล่าให้ฟัง เอาไปให้คิดเป็นข้อคิดข้ออะไรดีๆให้กับหลายๆคนก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นกลับบ้านไปเลิกงานจอยจะไปพาน้องโซเฟีย จัดต้นคริสต์มาสแต่งต้นคริสต์มาสให้ดูนะคะ ว่าจอยกับน้องโซเฟียจะจัดต้นคริสต์มาสสวยไหมปีนี้นะคะ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย